สวัสดีครับ ผมชื่อศาสนาจารย์ดอกเตอร์รุ่ง เริงสันต์อาจิณ ผมเคยเป็นอดีตเคยเป็นผู้อำนวยการ บี ไอ ที หรือสถาบันกรุงเทพคริสตศาสนศาสตร์ มหาวิทยาลัยคริสเตียน ซึ่งเป็นอดีตก่อนที่ผมจะมารับตำแหน่งเป็นรองประธานสภาคริสตจักรในประเทศไทย งานในฐานะที่เป็นรองประธานก็คือเป็นหนึ่งในผู้บริหารของสภาคริสตจักรในประเทศไทย ผู้บริหารเนี่ยมีอยู่สี่ท่านด้วยกัน ผมเป็นตำแหน่งรองประธาน งานที่จะต้องดูแลก็จะเกี่ยวข้องกับคริสตจักรทั้งหมดที่อยู่ในสภาคริสตจักรซึ่งมี สิบเก้า ภาค คริสตจักรและศาลาธรรมรวมกันทั้งหมดก็ประมาณพันต้นต้นพันหนึ่งร้อยพันถึงพันสองร้อยแห่งด้วยกัน มีสถาบันก็คือมีโรงเรียนซึ่งอยู่ในสังกัด ยี่สิบหก โรง มีมหาวิทยาลัย สอง แห่ง แล้วก็มีสถานพยาบาลอีก แปด แห่งด้วยกัน อันนี้เป็นงานลักษณะคร่าวๆ แล้วก็ยังมีหน่วยงานอื่นๆอีกที่จะต้องอยู่ในการดูแลของผู้บริหารสภาคริสตจักรในประเทศไทย ครับ อันที่จริงเนี่ยผมจะต้องเริ่มต้นอย่างนี้ว่าผมเกิดมาในครอบครัวคริสเตียน แล้วก็ที่บ้านผมเนี่ยคุณย่าก็จะเล่าเรื่องของพระเจ้าให้ฟังตั้งแต่สมัยเป็นเด็กพอรู้ความ แล้วก็วันอาทิตย์ก็จะไปที่โบสถ์ อันนี้ก็จะรู้เรื่องของพระเจ้าตั้งแต่เด็กมาเลยทีเดียว ถ้าพูดถึงรู้เรื่องของพระเจ้า แต่ถ้าสมมุติว่าพูดว่ามีการตัดสินใจรับเชื่อเมื่อไหร่ อันนั้นก็จะบอกว่า ประมาณป สี่ ตอนที่เรียนป สี่ ผมเรียนในโรงเรียนคริสเตียน แล้วก็ที่โรงเรียนคริสเตียนเนี่ยก็จะมีการฟื้นฟูมีการประกาศอยู่ทุกๆปี ในปีที่ผมอยู่ป สี่ เนี่ยก็จะมีอาจารย์มาประกาศที่นั่น แล้วผมก็ตัดสินใจรับเชื่อ แล้วก็เรียนรู้หลักข้อเชื่อเป็นเรื่องเป็นราวหรือเป็นระบบตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะครับ อันนี้ก็คือ เป็นวิถีของการที่ผมเข้ามาเกี่ยวข้องกับความเชื่อของคริสเตียนครับ พระคัมภีร์ที่ผมชอบเนี่ยก็จะเป็นพระธรรมฟิลิปปีบทที่สี่ข้อที่สิบสาม ข้าพเจ้าเผชิญทุกสิ่งได้โดยพระองค์ผู้ทรงเสริมกำลังข้าพเจ้า ผมคิดว่าพระคัมภีร์ตอนนี้เนี่ยก็มี มีสิ่งที่หนุนใจมีสิ่งที่ให้กำลังใจมีสิ่งที่เป็นข้อคิด อยู่หลายเรื่องด้วยกัน ประเด็นที่หนึ่งเนี่ยเป็นสิ่งที่น่าสังเกตคือพระคัมภีร์พระธรรมฟิลิปปีอาจารย์เปาโลตอนนี้ใช้ว่าข้าพเจ้าผจญทุกสิ่งได้โดยพระองค์ผู้ทรงเสริมกำลังข้าพเจ้าถ้าพูดถึงในความหมายของภาษาไทยก่อนเนี่ยภาษาไทยคำว่าผจญทุกสิ่งได้ มันเป็นความที่กว้างมาก คืออาจจะหมายถึงสถานการณ์หรือนอกเหนือจากสถานการณ์เป็นอย่างอื่นเป็นความ สามารถหรือว่าเป็น ความ ทักษะในการที่จะทำงานด้วยในเวลาเดียวกันทั้งสองอย่างก็คือสถานการณ์อาจารย์เปาโลพูดก่อนที่จะมาถึงข้อที่สิบสามอาจารย์เปาโลพูดถึงว่าไม่ว่าจะยามขัดสนก็ดีในยามที่อิ่มเอิบก็ดีในยามที่อดอยากก็ดีในยามอะไรก็ตาม อาจารย์เปาโลบอกว่าผจญทุกสิ่งได้คือสถานการณ์ต่างๆเหล่านั้นไม่สามารถที่จะเป็นอุปสรรคในการที่จะให้อาจารย์เปาโลติดตาม พระเยซูคริสต์เจ้า ทีนี้นอกจากเรื่องของสถานการณ์เนี่ยนะครับเราดูในภาษาเดิมซึ่งภาษาอังกฤษเนี่ยหลายเล่มก็จะแปลออกมาข้าพเจ้าทำทุกสิ่งได้ ฉะนั้นอาจจะไม่ใช่สถานการณ์เท่านั้นเองคือถ้าหากว่าเราได้รับการมอบหมายจากพระเจ้าหรือได้รับการทรงเรียกจากพระเจ้าหรือว่ามีการ รับผิดชอบหน้าที่อะไรต่างๆที่พระเจ้าให้เราทำ แล้วเราก็อาจจะรู้สึกทีแรกเราก็อาจจะรู้สึกไม่มั่นใจไม่ค่อยแน่ใจว่าเราทำได้หรือเปล่าแต่ว่าเมื่อพระเจ้าให้เราพระเจ้ามอบหมายมันเป็นหน้าที่ที่พระเจ้าต้องการให้เราทำเราก็สามารถที่จะทำได้เพราะว่าพระองค์จะบอกว่าเราสามารถจะทำทุกสิ่งได้ ฉะนั้นทั้งสถานการณ์ก็ดีทั้งความรับผิดชอบและหน้าที่ก็ตามเมื่อสิ่งเหล่านั้นประดังเข้ามาเราก็จะมีความรู้สึกว่า เราสามารถที่จะทำได้ก็เลยมาสู่อันที่สองที่จะต้องเตือนใจตลอดเวลาว่าเราทำได้เนี่ยไม่ใช่เพราะเราไม่ใช่เพราะความสามารถนะไม่ใช่เพราะความรู้นะไม่ใช่เพราะว่าเราเก่งที่จะเผชิญกับความกดดันหรืองานมากมายไม่ใช่เพราะว่าในพระคัมภีร์เขียนต่อไปว่าเพราะว่าพระองค์เป็นผู้เสริมกำลังของข้าพเจ้านั่นพูดอีกในหนึ่งว่าสิ่งที่เรามีสิ่งที่เราทำได้นั่นเป็นของพระเจ้าพระเจ้าเป็นผู้ที่ทำให้ อันนั้นเลยทำให้เราจะต้องมีความคิดหรือว่าตื่นตัวเสมอหรือว่าเตือนตัวเองเสมอว่า อันนี้ หนึ่งเนี่ยเราไม่ต้องกลัวนะเพราะว่าพระเจ้าอยู่กับเราเราผจญได้สองเนี่ยที่เราทำได้นั่นเป็นเพราะพระเจ้า ดังนั้นเลยทำให้คิดถึงพระคัมภีร์ที่บอกว่าในยามที่เราอ่อนแอพระเจ้าทำให้เรารู้สึกเข้มแข็ง ในยามที่เราขัดสนพระเจ้าทำให้เราเป็นคนมั่งมี ในยามที่เราอยู่ในภาวะความกดดันพระเจ้าเป็นผู้ที่ปลดปล่อยในยามที่เราตันพระองค์ก็อาจจะเปิดทางเป็นแสงสว่างให้กับเรา สิ่งที่เตือนเราตลอดเวลาก็คือว่าพระเจ้าช่วยเราอยู่ข้างๆเราเราอย่าลืมว่าเราไม่ได้แสดงเองเราไม่ได้อยู่ในโลกนี้เองเราไม่ได้อยู่ในการรับใช้อย่างโดดเดี่ยว แต่ว่าพระเจ้าอยู่ข้างๆเราเราต้องมีความรู้สึกว่าพระเจ้าอยู่เคียงข้างเราตลอดเวลาและสิ่งที่เราทำนั้นเราต้องอาศัยพระเจ้าเพราะว่าผจญทุกสิ่งได้โดยพระองค์ผู้ทรงเสริมกำลังของข้าพเจ้า ถ้าจะพูดไปเนี่ยมันเหมือนกับ เล่นฮอสเล่นหมากฮอส เราต้องเข้าใจว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนที่ วางแผนในการเดินหมากฮอสเนี่ยไม่ใช่เรา คือพระเจ้า เราเป็นเพียงแต่ตัวเบี้ย ตัวหมากที่อยู่บนกระดาน เราอาจจะต้องเดินไปที่ตรงนี้อาจจะถูกกินก็ได้ หรืออาจจะ อาจจะพระเจ้าจะใช้เราอาจจะเป็น เป็นฮอสที่กระโดดข้ามไปหลายๆขั้นก็ได้เราไม่รู้นะฮะเราอาจจะต้องไปกันคนอื่นเอาไว้เพื่อให้คนอื่นได้เดินก็ได้เราก็ไม่ทราบแต่ว่านั่นเป็นน้ำพระทัยพระเจ้าว่าพระเจ้าจะเป็นคนเดินแต่เราจะต้อง อยู่ในการทรงนำของพระเจ้าตลอดเวลาคือหมายความว่าเราจะต้องแสวงหาน้ำพระทัยของพระเจ้าเดินตาม เดินตามขั้นตอนหรือเดินไปตามหมากที่พระเจ้าวางเอาไว้ฉะนั้นเราก็จะต้องตื่นตัวแล้วก็พยายามที่จะเตือนตัวเองถ้าหากว่าลืมไปเพราะว่าบางทีเราจะคิดว่าโอ้เราทำได้เราเก่งนะอันนี้ถ้าเราคิดอย่างนี้ทีไรเนี่ยเราก็จะล้ม คนที่เขาคิดว่าฉลาดเขาจะล้มตอนนั้นเพราะว่าการทดลองจะเข้ามา อันนั้นพระคัมภีร์ตอนนี้จึงเตือนผมตลอดเวลาไม่ว่าจะในยามไหนในยามที่อ่อนแอก็ดีในยามที่เข้มแข็งก็ดี ว่าพระเจ้าอยู่เคียงข้างตลอดเวลา อย่าลืมพระเจ้าไม่ได้ ครับ แน่นอนนะครับในการที่จะมีมนุษยสัมพันธ์ในการติดต่อกับผู้ใหญ่ในคริสตจักรเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ยากสำหรับผมเพราะว่าเพิ่งจบแล้วก็ออกมาแล้วก็ยังอายุน้อยอยู่ เราก็ เรื่องวัฒนธรรมประเพณีของคริสตจักรเนี่ยเราต้องเรียนรู้มากบางทีทำถูกทำผิด ในชีวิตของผมนี่ทำหลายสิ่งหลายอย่างนะครับผมเคยแปลให้กับคนที่มีชื่อเสียงมากนั่นก็เป็นความกดดันมาก <laughs> บางทีเนี่ยในการทำหน้าที่บริหารอย่างเงี้ยในการตัดสินใจเนี่ยมันก็จะมีความกดดันซึ่งตัดสินใจผิดตัดสินใจถูกมันก็จะมีผลในด้านบวกหรือด้านลบตลอดเวลาในการดูแลสถาบันในการที่จะต้องเอ่อ ไปเผชิญกับปัญหาเรื่องของความขัดแย้งของบุคคลมันก็เป็นเรื่องของความกดดันมากซึ่งเราจะต้องเอ่อรับมืออย่างดีนะครับอันนั้นก็ต้องอาศัยสติปัญญาและในการทรงนำของพระเจ้า ผมก็ทำผิดบ้างทำถูกบ้างนะครับแต่ก็เรียนรู้ไปด้วยแต่ว่าหลายครั้งทีเดียวเราก็พบว่าด้วยพระคุณของพระเจ้าสิ่งที่เราทำนั้นก็เป็นผลที่ดีก่อให้เกิดเป็นประโยชน์ อันนี้ก็ แม้กระทั่งจริงๆแล้วแม้กระทั่งเตรียมตัวสอนพระคัมภีร์สอนบทเรียนต่างๆหรือเทศนาอันนี้บางทีก็เป็นความกดดันเหมือนกันเป็นหัวข้อใหม่ที่เราไม่รู้มาก่อนเราต้องศึกษาค้นคว้า พูดต่อหน้าคนที่มีความรู้ในลักษณะแบบนี้นะสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องของการเตรียมตัวความกดดันความ ที่ทดสอบ เราตลอดเวลาว่าเราจะต้องพึ่งพาอาศัยพระเจ้าในการทรงนำในการทำสิ่งเหล่านั้นพระเจ้าก็ให้สติปัญญามาพระเจ้าให้ให้ความคิดมา พระเจ้าให้เอ่อเอ่อเรียกว่า message ในแต่ละครั้งมาอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เรียนรู้กับพระเจ้าเดินไปเรื่อยๆฉะนั้นจึงทำให้เรามีความมั่นใจว่าอ๋อสิ่งที่มานั้นเป็นของพระเจ้านะไม่ใช่เป็นของเราเองทำให้เรามีความมั่นใจในการพูดมีความมั่นใจในการทำ เพราะว่าเราไม่เคยคิดมาก่อนเราไม่เคยเข้าใจอย่างนี้มาก่อนในขณะที่เราเตรียมตัวอยู่เราก็เกิดความรู้หรือเกิดความเข้าใจใหม่นะครับอันนั้นก็เป็นประโยชน์สำหรับเราเองเรียนเราตัวเองก็เรียนรู้เองนะครับแล้วก็เห็นว่าพระเจ้าอยู่กับเรา ครับ พระเจ้า ส่งพระเยซูคริสต์เข้ามาในโลกนี้เพื่อวัตถุประสงค์เดียว ก็คือต้องการที่จะให้ชีวิตที่สมบูรณ์ให้กับเรา อันนี้ที่พระเจ้าทำแบบนี้พระเจ้าลงทุนลงแรงอย่างมากแม้กระทั่งชีวิตพระบุตรของพระองค์เองก็เอามาเป็นเดิมพัน ผมคิดว่าไม่มีใครที่ลงทุนลงแรงมากขนาดนี้เหมือนกับพระเจ้าและพระเจ้าได้ทำสิ่งเหล่านี้ให้กับเรา ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญและเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุด ดังนั้นชีวิตของเราคงจะต้องคิดถึงความหมายเราจะเก็บเอาไว้เพื่อเราเองก็ไม่ก็ไม่มีคุณค่าเพียงพอเพราะว่าจากนี้แล้วเราก็ไปละ แต่ว่าสิ่งที่ เราจะทำให้กับพระเจ้านั้นยังจะคงอยู่ต่อไป มันจะถูกถูกส่งต่อไปเป็นทอดๆไปจนถึงที่สุดจนกว่าวันที่พระเยซูคริสต์เจ้าเสด็จกลับมา ฉะนั้นก็ให้เราตระหนักถึงหน้าที่ที่เรามาอยู่ที่นี่หน้าที่ที่เรามาอยู่ในโลกนี้หน้าที่ที่พระเจ้าให้กับเราที่เราเป็นอยู่ในทุกวันนี้มีวัตถุประสงค์มีเป้าหมายทั้งสิ้นที่พระเจ้า สร้างเราเรียกเราปั้นเรานะครับมีวัตถุประสงค์ที่จะให้เราทำอะไรเนี่ยเราจะต้องแสวงหาแล้วก็เพื่อที่จะทำในสิ่งที่พระเจ้าอยากจะให้เราทำได้อย่างเต็มที่ครับ ขอบคุณมากครับ